ไม่อยากให้ปิดปากไหมคุณแม่
มาเห็นแล้วก็สิอยากเบิ่งบ่ล่ะ
เอออยากเบิ่งแล้ว เปิดปากให้ได้คุณแม่หมอลำนี่แหม
สวยก็ละ
ปิดปากเออ
คนสวยเนาะ
เปิดปากเปิดปากเออเปิดปาก
เอาแว่นตาก็ออกบ่ต้อง
เดี๋ยวได้ครบหนึ่งนาทีก่อนเด้อคุณแม่เด้อ ครบหนึ่งนาทีก่อนจังสิสิจังสิค่อยสิเอ็นสิไปลง YouTube ขันไปลง YouTube แล้วศรีสมบูรณ์ชาแนลนี่เห็นเลย
สาธุสาธุ
สาธุ ศรีสมบูรณ์ชาแนลเห็นเลยล่ะ
ยังสี่ละ
โอ้เอา จะได้ก็ตามเด้อเดี๋ยวเด้อที่อวยพรให้ญาติโยมทุกๆคนเด้อที่มารวมกันในมื้อนี้วันนี้ก็ หลวงพ่อกับท่านพระคุณทุกๆรูปที่มา ทรงที่มาเล่นอยากเห็นบ้านเห็นซอง คุณแม่หมอลำยุพินสายใจหมอลำดังตั้งแต่อดีต <laughs> ซึ่งหลวงพ่อชอบเป็นการส่วนตัวบักอัศจรรย์เลยวันต่อไปหูจักคักอีสาวจอมซ่าเนี่ยหลวงพ่อมาคักอ่ะ แล้วพอที่นี่วันนี้การในเมื่อมาเห็นแล้วกับ บ้านซองหอเพิ่นแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มานั่งอยู่รวมกันในมื้อนี้วันนี้ก็ ในเมื่อหลวงพ่อได้มาเห็นกับบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาเคยได้สร้างรวมกันมาหรือจังใดก็แล้วแต่หรือมีวาสนารวมกันก็ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องญาติโยมแล้วก็คุณแม่หมอลำแล้วก็ญาติโยมและพระสงฆ์องค์เจ้าที่อยู่ รวมกันในมื้อนี้วันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกโศกโรคภัยหายสุขภาพใจสุขภาพกาย มีความทุกข์โศกโรคภัยห่างหายบ่ให้มีอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงเกิดมีแก่ญาติโยมทุกๆคนตลอดไปเทอญ